สุดฮือฮาวง 4EVE เขย่าวงการโกอินเตอร์ดังไกลถึงแดนมังกร ในรายการเรียลิตี้โชว์ที่จีน แห่ถูกจับตามองหรือมีลุ้นดีลโปรเจกต์ใหญ่ เรียกได้ว่าทำเอาเหล่า ฟอร์อายใจฟูกันแบบสุดๆ หลัง 4EVE เกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าของเมืองไทย จากค่าย XOXO Entertainment ที่ได้สร้างปรากฏการณ์สุดประทับใจในรายการที่สาวๆ 4EVE ได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในตัวแทนของประเทศ ปรากฏตัวในรายการเรียลิตี้โชว์ Show It All ของหนุ่มเล หรือจางอี้ชิงจากวง EXO ที่ออกอากาศทางช่องทาง Mango TV ในประเทศจีน ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาจากเหล่าแฟนๆทั้งหลายทั้งในไทยและจีนได้เป็นอย่างมากซึ่งในรายการก็ต้อนรับศิลปินไอดอลจากหลายประเทศ เพื่อมาร่วม mission ต่างๆ และแลกเปลี่ยนการแสดงกัน พร้อมทั้งยังช่วยให้คำแนะนำกับเหล่าเด็กฝึกในรายการ ล่าสุดสาวๆ 4EVE ก็ได้เข้าร่วมรายการ Show It All ถึง 2 episode ด้วยกัน ซึ่งงานนี้ทำเอาเหล่า 4EVE ต่างเข้ามารับชม และร่วมลุ้นกันเป็นอย่างมาก ว่าเพลงที่สาวๆ 4EVE จะนำไปโชว์นั้น จะมีทั้งหมดกี่เพลง และมีเพลงอะไรบ้าง รับรองได้เลยว่าทุกคนที่เข้าไปรับชมถึงกับต้องอึ้งกันเป็นแถบแน่นอน กับการแสดงโชว์ของสาวๆ 4EVE ที่ได้เข้าไปร่วมในรายการครั้งนี้ ต้องบอกเลยว่า ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ประเทศของเราได้โปรโมทในศิลปินไทยอย่าง T-Pop ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในประเทศณขณะนี้ ไปยังประเทศจีน ให้กลายเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นในระดับเอเชียและระดับโลก ซึ่งรายการดังกล่าวก็ on air ให้ได้รับชมกันแล้วหลาย EP โดยสาวๆก็ได้มาร่วมใน episode ที่ 7 นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 7 สาว 4EVE ก็ได้ปรากฏตัวเข้ามาพบปะ meeting กับบรรดาเด็กฝึกในรายการ พร้อมกับแซนนี่เกวลิน ศิลปินชาวไทยที่ดังในประเทศจีนเป็นอย่างมาก ก็ได้มาเป็นผู้ช่วยในรายการ ซึ่งในรายการสาวๆ 4EVE ยังได้มีการร่วมสอนเต้นให้กับเหล่าเด็กฝึกทั้งหลาย ในเพลง Room Room อีกด้วยล่ะค่ะ และในรายการนี้ก็จะมีการเล่นกิจกรรมร่วมกับเหล่าเด็กฝึกของรายการ โดยในรายการจะมีมุมน่ารักน่ารักของสาวๆ 4EVE ออกมาให้ได้รับชมกันด้วย ขณะที่เหล่าเด็กฝึกกำลังเล่นกิจกรรมกันอยู่นั้น ทางฝั่งของสาวๆ 4EVE ก็ได้นั่งรับประทานอาหารและบอกคำใบ้กับเหล่าเด็กฝึกต้องบอกเลยว่าทำเอาเหล่า 4EVE และผู้รับชมต่างใจละลายและใจฟูกันแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ที่ห้ามพลาดไม่ได้เด็ดขาดคือ ในสัปดาห์หน้าพวกเราจะได้เห็น teaser spoil สั้นของทั้ง 7 สาว 4EVE ที่ได้ร่วมขึ้นโชว์ stage บนเวที ซึ่งจะมีการแสดงอะไรบ้าง ก็ต้องมารอติดตามรับชม stage สุดพิเศษของ 4EVE ใน episode หน้าที่ช่อง Mango TV กันนะคะ และเป็นที่น่าจับตามองต่อว่าการไปร่วมรายการ Reality Show ที่จีนในครั้งนี้ จะสามารถเป็นการต่อยอดโปรเจกต์พิเศษอะไรกับศิลปินในแดนมังกรได้หรือไม่ ก็ต้องมารอติดตามกันต่อไป ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีสำหรับแฟนๆ ของสาวๆ 4EVE อย่าง For I ทั้ง 7 สาว 4EVE ศิลปินเบอร์แรกของค่าย XOXO Entertainment ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยในเครือ Workpoint Entertainment ซึ่งประกอบไปด้วย สมาชิกทั้ง 7 คนอย่างไมค์อาทิตยา โจลินคัมภีรพันธ์ ตาอ้อมเบญญาภา แฮนนาโรเซนรูม ฝ้ายณัฐยา พันธิพานันท์และอ๊ะอายกรนิตผู้ชนะการแข่งขันของรายการ 4EVE Girl Group Star 7 สาวรุ่นใหม่ที่มาในคอนเซ็ปต์ Girl Crush มีความมั่นใจ ทั้งภายนอกและภายในจิตใจ มีความกล้าหาญที่จะเปิดเผยความรู้สึกและทัศนคติของตัวเองผ่าน 7 ลุค 7 คาแรคเตอร์อย่างชัดเจน ซึ่งสาวๆ 4EVE ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยซิงเกิลแรกชื่อ อูลาล่า เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2563 และมีอัลบั้มแรกคือ The First Album ด้วยเพลง วัดปะละที่ขึ้นเป็นอันดับ 10 แรกของ Spotify Thailand Chart กันเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีเพลงฮิตติดหูมากมายไม่ว่าจะเป็น Think or Think มีอีกไหม ข้อยกเว้น ซึ่งล่าสุดสาวๆ 4EVE ก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาอย่าง Hot to Hot ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันยอดเข้าชมถึง 10 ล้าน2แสนกันเลยทีเดียว และคว้ารางวัลใหญ่ในเวทีใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเพลง T-Pop แห่งปีของสนุกสุดจัดที่สุดแห่งปี 2023 ที่ได้รับคะแนนโหวตอย่างท่วมท้นจากแฟนๆ โดยการชนะคะแนนโหวตสูงสุดถึง 748,022 คะแนนกันเลยทีเดียว อีกรางวัลอย่างรางวัล The Best Music of the Year ในเพลงหยดน้ำตาปี 2023 และสาวๆ 4EVE ก็ได้รับรางวัล Artist of the Year จากงาน TikTok Award Thailand ปี 2022 เป็นต้น นอกจากนี้ 4EVE T-Pop สาวไทยนั้น ก็ได้มีรายชื่อติดโผชิงในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 ของประเภทเพลงสากลยอดเยี่ยม สาขา T-Pop ยอดเยี่ยม ที่มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้คัดสรร จากผลงานที่มีการเผยแพร่ในช่วง 1 มกราคม ปี 2566 ถึง 31 ธันวาคม ปี 2566 ดังนั้นมีการประกาศรางวัลทั้งหมด 3 ประเภท ซึ่งสาวๆ ทั้ง 7 อย่าง 4EVE ก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าทั้ง 7 สาวในวง 4EVE นั้นต้องเรียกได้ว่าเป็นวงที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทย ซึ่งทั้ง 7 สาวนั้นทั้งสวยและน่ารักที่มีถึง 7 สาว 7 สไตล์กันเลยทีเดียว และมากล้นด้วยเสน่ห์อันเกินจะต้านทานได้ ที่ทำให้เหล่าแฟนๆ นั้นต่างใจฟู เมื่อได้รู้จักและได้พบเจอกับพวกเขากันเลยทีเดียว